นี่ครับเราจะมาดูวิธีการย้ายดินที่บ้านระกาใต้ครับ เพื่อไปทำ จุดเช็คอินนะครับ โดยที่ ไม่ได้ใช้รถบรรทุกโดยเฉพาะครับ แต่เป็นรถไถเลยนะครับนะครับนี่ ใช้รถไถสองคัน นะครับ ก็คือทำการกองดินพูนๆไว้ก่อน นะครับกองดินพูนๆไว้ก่อนแล้วก็เอาอีกคันนึงมาเทียบ นะครับ แล้วก็ยกไปเท นะครับ ต้องประยุกต์อย่างนี้แหละครับ นี่ครับ ผู้ขับยานดันคือพี่ธงแล้วก็ ผู้ใหญ่ชัยโย สวยงาม